ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ เรื่องนี้ข่าวนี้สำคัญมากครับ โดยเฉพาะกับผู้พิการ ใครก็ตามที่ยังลงทะเบียนผู้พิการไม่เรียบร้อย หรือยังไม่ได้ลงทะเบียน รีบๆนะครับ เพราะตอนนี้เขาขยายเวลาให้ลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยภายในธันวาคมปีนี้ เพื่อจะได้รับสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลครับ ดูคลิปนี้ให้จบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับทุกคนครับ ก่อนหน้านี้นะครับนายวราวุฒิศิลปะอาชาครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพมครับบอกว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการเป็นกลุ่มแรก จะได้รับเงินคนละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะฮะกรมบัญชีกลางครับได้ยืดหยุ่นการจ่ายเงินให้กลุ่มเป้าหมายที่ไม่สำเร็จในครั้งแรกโดยให้ดำเนินการทำซ้ำจนถึงเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อที่จะให้กลุ่มเป้าหมายนั้นได้รับสิทธิ์อย่างทั่วถึงเลยขยายเวลาการลงทะเบียนให้กับคนพิการที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนรวมถึงคนพิการที่บัตรหมดอายุให้มาต่ออายุบัตรใหม่ครับจนถึงวันที่ สาม ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจะได้รับสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทครับจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะทุกคนนอกจากนี้ครับรัฐมนตรีวราวุธฝากไปถึงพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางขอให้มาขึ้นทะเบียนให้สำเร็จเรียบร้อยเพื่อจะได้ออกบัตรประจำตัวคนพิการและรักษาสิทธิ์ในการได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ และบอกด้วยนะครับว่าทางพม.ได้ร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขครับขึ้นทะเบียนออกบัตรประจำตัวคนพิการให้มีความสะดวกมากขึ้น สามารถไปได้ที่ไหนบ้างไปได้ที่โรงพยาบาลศูนย์ทุกจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อจะได้ขึ้นทะเบียนออกบัตรประจำตัวคนพิการแบบ One Stop Service ครับไปที่เดียวครบจบหมด ส่วนบางจังหวัดที่ยังทำไม่ได้ขอให้เร่งไปขึ้นทะเบียนทางเจ้าหน้าที่พม.จะประสานให้ออกบัตรประจำตัวคนพิการให้กับผู้พิการทุกคนเพื่อรักษาสิทธิ์ในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้นะครับและถ้าหากว่าพบเห็นสิ่งผิดปกติสามารถโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ได้ครับ ทุกคนครับก่อนหน้านี้รัฐมนตรีวราวุธเนี่ยให้สัมภาษณ์ยืนยันนะครับว่าผู้พิการไม่ต้องไปลงทะเบียนหรือผูกพร้อมเพย์ใหม่ เหตุผลเพราะว่ากระทรวงพม.โดยกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ยเขามีฐานข้อมูลของผู้พิการอยู่ในระบบขณะนี้ตัวเลขประมาณ สองล้านสี่ ถึง สองล้านห้า และคนพิการก็จะมีบัตรคนพิการที่ลงทะเบียนแล้วมีบัญชีที่ผูกกับบัตรนี้อยู่แล้วครับเลยคิดว่าสามารถเอาข้อมูลนี้ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังหรือสำนักงบประมาณเพื่อที่จะ โอนเงินให้ต่อไปครับ ในขณะที่อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับบอกว่าตัวเลขคนพิการที่ขึ้นทะเบียนมีบัตรคนพิการล่าสุดนะฮะตัวเลขอยู่ที่ สองล้านสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าคน ในขณะที่ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยระบุว่าประเทศไทยมีผู้พิการกว่า สี่ ล้านคน ดังนั้นยังเหลืออีกจำนวนเยอะมากนะครับที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือว่าลงทะเบียนยังไม่สำเร็จเรียบร้อย ขอให้รีบไปลงทะเบียนเพื่อจะได้รักษาสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้ของรัฐบาล ทุกคนครับดูจบแล้วคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด follow กดติดตามกด subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ